เขามีวัตถุดิบมาก็คือมีไก่นะครับ มีกะปิ เดี๋ยวผมจะเอามิโซะนะฮะต้มกับกะปินะครับ น่าจะไปด้วยกันได้ดี
คลิปที่แล้วผมรู้สึกว่าธันวามันขิงผมไหมครั้งนี้ผมยอมไม่ได้แล้ว เราต้องทำอาหารเริ่มต้นจากความเข้าใจ
เราสามารถทำไปเรื่อยๆได้ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะใส่มั่วซั่วไปเลย
อุ้ย
คำเตือน รายการนี้เป็นรายการผู้ใหญ่ ควรให้คำแนะนำแก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไผที่ฮู้ตัวว่าต่ำกว่า สิบแปด ปี ให้พ่อแม่เบิ่งนำเด้อ และอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นำเด้อครับผม
สวัสดีครับ ชาวทำไม๊ธันนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ เรายังอยู่บ้านนะครับ Stay at home ไม่ได้ออกไปถ่ายทำที่อื่นนะครับ
ก็เป็นคลิปที่สองที่เราจะทำกับข้าวที่บ้าน ทีมงานก็ส่งวัตถุดิบมาให้อีกเช่นเคย เดี๋ยวผมอ่านโพยแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ผมใช้ชีวิตอยู่ที่ปรากมานานแสนนาน รู้สึกคิดถึงอาหารไทยมากๆ โดยเฉพาะอาหารไทยรสจัดจ้านจากวัตถุดิบที่ให้ไป อยากให้พวกพี่ทำเมนูให้ผมดูหน่อย แล้วถ่ายรูปมาอวดด้วยนะครับ ขอสักสองเมนูนะ มาแล้วมันวงเล็บมาให้ว่าอยากให้พวกพี่เล่นมุกปรากช่องนะครับ แน่
เขามีวัตถุดิบมาก็คือมีไก่นะครับผม แล้วก็มีกะปิเมนูของผมจะเป็นสองเมนูนะครับ เมนูแรกก็จะเป็นเมนูแกงนะครับ ครั้งที่แล้วทีมงานเขาส่งมาเป็นพวกแบบมิโซะ ผมก็จะเอามิโซะเนี่ยผสมกับกะปิเป็นแกงแบบคล้ายๆแกงรัญจวนนะครับ แล้วก็เอาไปต้มกับพวกแบบ herb ไทยต่างๆนะครับ อีกเมนูหนึ่งก็คือเป็นเมนูไก่ผัดขิง เป็นเมนูที่ผมชอบทำทานที่บ้านมากๆ
ซึ่งคลิปที่แล้วผมสอนทำแบบบ้านๆแบบเปิดตู้เย็นมาเราก็ทำผมรู้สึกว่าธันวามันขิงผมไหมมันทำแบบมันจัดจ้านในย่านนั้นมากเลย ครั้งนี้ผมยอมไม่ได้แล้ว ผมก็เลยซื้อของมาจากซุปเปอร์ด้วย วันนี้ผมต้องไม่แพ้ธันวาในคลิปนี้ มีอะไรบ้าง วันนี้เดี๋ยวผมทำสองเมนู ผมคิดไปแล้ว เมนูแรกชื่อเมนูหมูกับไก่ผมใช้กะปิทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งสองเมนูหมูกับไก่ก็จะเป็นคล้ายๆไก่ย่างกึ่งๆไก่ทอดกับเบคอน อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นจะเป็นต้มยำไก่จะใส่กะปิ แล้วก็ผมจะใส่ผักแพรวไปด้วย ก็เมนูหนึ่งน่องหนึ่งอีกเมนูหนึ่งก็อีกอันหนึ่งเดี๋ยวทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบในในตู้เย็นกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นนะฮะขอแนะนำแขกรับเชิญแล้วนะฮะวุชชี่ วุชชี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับเร็วอ่ะดูนี่ อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมดูวัตถุดิบนี้สดๆเลยนะฮะไม่มีการเตรียมใดๆทั้งสิ้น ซึ่งก็จะมีขิงแล้วก็เห็ดหูหนูนะครับ มีตะไคร้นะฮะใบโหระพาแล้วก็มิโซะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาส่วนหนึ่งของไก่นะครับ เอาไปเลาะแล้วก็เอากระดูกมันไปต้มกับซุปนะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราจะเอาไปผัดทำไก่ผัดขิงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามิโซะนะฮะ มาต้มกับกะปินะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยวลองดูน่าจะไปด้วยกันได้ดี แต่ว่าที่ผมใส่หมวกเนี่ยเอ่อไม่ใช่ว่าอะไรครับ ก็คือเพิ่งตื่นนอนครับ สภาพหัวแบบนี่สดๆเลยนะฮะเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ
ระหว่างนี้ผมจะหั่นข่าตะไคร้ นะครับผมจะคั่วข่ากับตะไคร้ก่อนเพราะว่าผมชอบเวลามันมีกลิ่นแต่ผมจะเปิดไฟนะอ่ะ อันนี้อ่าเป็นหม้อนะครับผมขอโม้นิดนึง แต่ ผมไม่กล้าไปใช้ที่ทำงานนะครับผมก็เลยเอามาซื้อไว้บ้านแล้วก็ตั้งแต่ซื้อมาเคยใช้ครั้งเดียวก็คือคลิปที่แล้วอันนี้คือครั้งที่สองเพราะว่าผมกลัวแตก
หม้อนี้มีคุณสมบัติยังไงอะคะแบบพิเศษ
เท่เท่
อย่างเดียว
เท่อย่างเดียวชีวิตผมไม่ต้องการคุณสมบัติครับเพราะว่าผมเพียบพร้อมอยู่แล้วจริงๆเท่ผมก็มีเยอะอยู่แล้วนะเราเท่ปะล่ะ
เอ๊ะ
คุยคุยใคร
สุด
อ่ะผมจะคั่วข่ากับตะไคร้ ลงไปแบบนี้คั่วในหม้อแล้วก็เดี๋ยวค่อยเติมน้ำต้มยำผมจะใส่หอมแดงที่เป็นลูกลงไปด้วยเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของเอ่อรสชาติหวานนี่หอมแดงเป็นลูกๆแบบนี้มันจะทำให้น้ำซุปเรามีความหวานโดยที่เราไม่ต้องเติมน้ำตาลเพราะว่าผมไม่ชอบใส่น้ำตาลในต้มยำส่วนพริกผมจะตัดให้ติดคั่วแบบนี้เห็นไหมจ๊ะผมเคยอ่านเจอในหนังสืออาหารไทยโบราณเขาบอกว่ากลิ่นพริกที่เยอะๆอยู่ตรงคั่วบริเวณนี้ผมก็เลยตัดแบบนี้เออ โอเคจริงๆมันเหมาะกับการถ่ายคลิปมากเลยนะครับเพราะว่าทุกคนก็จะเห็นว่าในหม้อมันมีอะไรบ้างนี่แบบนี้ ได้แล้ว ก็ต้องตะแคงเหมือนเดิม
ๆออกแล้วค่ะเนี่ย
นี่ครับ อ่าเสร็จปุ๊บผมจะใส่กะปิลงไปด้วย กลิ่น อ่าเราก็จะคั่วกะปิก็จะมีกลิ่นหอมเพราะว่าเราใส่หอมลงไปด้วยเล่นทุกคลิป โอเคไก่ผมจะเลาะกระดูกออกเพราะว่าผมจะต้องการเอากระดูกมาทำน้ำสต๊อกอะไรได้กระดูก แบบนี้ ใส่กระดูกลงไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ ตัดหนังนิดหน่อยใส่หนังลงไปด้วยมันจะได้มีไขมัน
เอาละครับตอนนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่เป็นไก่นะครับผมก็จะแยกเลาะออกมาแล้วก็เดี๋ยวเราอันนี้เราจะไม่ทิ้งนะฮะเราเอาไปต้มซุปนะครับผมตั้งหม้อน้ำเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราใส่กระดูกเข้าไปเลยเสร็จแล้วเดี๋ยวเนื้อไก่เนี่ยเดี๋ยวเรามาหั่นแบ่งนะครับทำเป็นผัดอันนึงแล้วก็ทำเป็นแกงอันนึงนะครับทำเป็นแกงเนี่ยผมจะหั่นแบบชิ้นใหญ่หน่อยเพราะว่าเข้าไปข้างในเนี่ยเขาจะหดตัวอยู่แล้วแล้วก็เมื่อกี้ที่เตรียมเตรียมกันไว้นะฮะก็จะมีพวกเอ่ออันนี้ไว้สำหรับต้มแกงนะครับอันนี้ไว้สำหรับผัดไก่ผัดขิงนะฮะส่วนสะโพกมันจะแบบมีมันส่วนใหญ่คนจะเอาไปแบบไปทำอาหารเยอะเพราะว่าไม่เหนียวมันจะไม่เหมือนกับพวกเอ่ออกไก่ที่มันแบบแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเอาไปย่างก็ได้เอาไปแบบทำนู่นทำนี่ก็ได้อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ผมก็ชอบใช้ประจำอยู่แล้วฮะวันนี้ผมจะผสมผสานนะครับก็คือทำเป็นกึ่งๆแบบมีญี่ปุ่นคือมีเครื่องปรุงอะไรก็ใส่มั่วๆซั่วๆไปหมดอะไรเงี้ยฮะก็มาดูว่ามันจะอร่อยแค่ไหนแล้วก็ผมจะใส่ตะไคร้เข้าไปในซุปต้นหอมผมก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนหัวผมก็เอาไว้โยนเข้าไปในซุปนี่หอมแดงผมก็จะแบบหั่นเป็นสองแบบนะครับอันนี้เอาไปต้มซุปก่อน โยนเข้าไปเลย แล้วก็โจทย์ของเราในวันนี้นะครับก็คือไก่กับกะปินะฮะ อันนี้ซึ่งขาดไม่ได้เลย เดี๋ยวผมจะใส่ผสมกับมิโซะ เดี๋ยวเอาไปต้มดูว่า <laughs> มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกัน
ตอนนี้กลิ่นมาแล้วนะ คือผมอยู่ในคอนโดนะครับ แล้วทำกะปิในคอนโดด้วย คิดดูอ่ะ มันส่งมาเหมือนมันทำร้ายผมอ่ะ มันก็รู้ว่าผมอยู่คอนโดอ่ะ ส่งกะปิ หลังจากนี้กูต้องมานั่งซื้อสเปรย์มาฉีด ล้างแอร์ด้วย โอ้โห โซฟงโซฟาที่นอน เละหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะเติมน้ำลงไป อุ้ย
อุ๊ย งานเข้า
หม้อแตก เละหมดแล้ว โอเค ก็หลังจากที่ หม้อสุดเท่ของเราได้จากเราไปแล้ว ก็คือทำใหม่ดีที่มีอีกหม้อหนึ่งจะมาเริ่มต่อเนื่องจากขั้นตอนเติมน้ำเมื่อกี้นะครับ เราก็จะต้มน้ำลงแคบเผิม ท้อแท้ แล้วก็จะปล่อยมันต้มเป็นน้ำสต๊อกไปเราจะใส่น้ำสามส่วนสี่ของหม้อ เดี๋ยวเราจะต้มจนน้ำเหลือครึ่งหนึ่งจะเริ่มได้ที่เราจะใส่เนื้อไก่ลงไป ระหว่างนี้ผมผมใส่กะปิไปแล้วแหละ ผมจะทำเมนูต่อไประหว่างรอ นั่นก็คือหมูกับไก่ ผมจะเริ่มจากการเจียวเบคอนก่อน เราจะหั่นเบคอนเป็นชิ้นชิ้นประมาณครึ่งนิ้ว เสร็จปุ๊บจะรอกระทะมันร้อนนิดหน่อย ผมจะใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึง เล็กน้อยนะเชีย
เดี๋ยวผมใส่กะปิเข้าไปเลย มันจะได้กลิ่นกะปิ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าความเค็มมันระดับไหน ใส่ไปน้อยๆก่อน ใส่มิโซะ มีหัวหอม เดี๋ยวใส่เข้าไปเลย เชฟปาร์คก็เคยบอกนะฮะว่าการทำอาหารไม่มีขอบเขตพรมแดนนะครับ เราสามารถทำไปเรื่อยๆได้ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะ ใส่มั่วซั่วไปเลย ที่บ้านกรีนนะครับ เขาก็จะมีพวกแบบเครื่องญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานา จริงๆผมก็อยากใส่เข้าไปนะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง เปรี้ยว อืม นี่ดี เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะครับ ระหว่างนี้นะฮะ ผมก็ใส่ไก่เข้าไปตุ๋นเลยนะครับผม ใส่เข้าไปเลย อันนี้เมื่อกี้นี้เราชิมแล้ว ผมว่ามันน่าจะทำให้น้ำซุปกลมกล่อมมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมใส่เข้าไปเลยนะครับ เป็นเทมปุระซอส เดี๋ยวเรา mix and match นะครับ ระหว่างไทยผสมญี่ปุ่น แต่กลิ่นกะปิต้องบอกเลยว่าหอมมาก เดี๋ยวลองชิมดูนะฮะ อืมกลมกล่อมครับ แต่ว่ายังจืดไปนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะฮะ เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะออกมาดีครับ
โอเคน้ำซุปของเราก็เดือดแล้วเดี๋ยวเราต้องช้อนฟองออกส่วนเบคอนของเราก็ใกล้ได้เป็นที่เรียบร้อยเราจะตัดเบคอนไปพักไว้โดยที่เราจะเก็บน้ำมันเอาไว้ น้ำมันเบคอนเราได้มาเท่านี้เราจะเอาหอมขิงกระเทียมพริกไทยอ่อนใส่ลงไปไฟไม่ต้องแรงนะเชี่ยแล้วเราก็จะค่อยๆผัด ใส่เห็ดไปด้วย ให้เราเห็น ไม่รู้ทำเพื่ออะไรอะแค่แค่แค่อยากโชว์เฉยๆว่าการทำแบบนี้แล้วมันดูเท่ดิติดเท่อันนี้ถ้าดามหลุดอีกก็คือฮาบอกเลย โอเคเราผัดให้มันสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวเราใส่รวมไว้กับเบคอนเริ่มเป็นที่น่าพอใจเราก็ตักออกโอเคนี้ผมจะใส่น้ำมันเพิ่มนิดหน่อยนะเพราะว่าเราจะอยากให้หนังมันกรอบหมักไก่ด้วยเกลือพริกไทยบางๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปรุง ซอสอีกให้มันร้อนนิดหนึ่งเราก็จะเอาไก่ลงไปทอดจะใช้ด้านหนังลงไปก่อน เออผมจะกดไว้เพื่อให้มันเป็นชิ้นแบนๆสวยงามผมอยากให้หนังมันกรอบเพราะฉะนั้นผมจะใช้ไฟแรงก่อนประมาณหนึ่งนาทีแล้วก็เดี๋ยวจะลดมันลงมาให้เป็นไฟกลางแล้วก็กลับด้านย่างอีกด้านหนึ่งก็จะกรอบ เราต้องคอยกดราบไปกับกระทะหนังจะได้กรอบทั่วกันเจียวสักพักหนึ่งเลยใช้เวลาด้านหนังนี่น่าจะประมาณห้านาที
ระหว่างที่เราตุ๋นแกงเอาไว้นะครับ เราก็มาผัดไก่ผัดขิงกันเลยดีกว่า ก็จะหั่นไก่เล็กลงมาหน่อยนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาเตรียมเครื่องปรุงกันเลยดีกว่า น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ผมก็ทำมั่วซั่วไปหมดเลยนะฮะ ผมอยากให้มันดำ ผมก็เลยใส่ซีอิ๊วดำ มีอะไรก็ใส่ใส่ไป แล้วก็น้ำมันงา อ่า ผมก็จะเอาน้ำร้อนใส่แล้วก็เตรียมเตรียมไปเลยตั้งแต่แรก ชอบใส่ให้มันแบบดำๆอะไรเงี้ย สีดำๆมันจะแบบสวย สไตล์แบบจีนๆ ใส่น้ำตาลทรายนิดนึงนะครับ อ่ะแล้วก็คนให้มันแบบเข้ากันเลย แล้วก็ใส่น้ำมันงา เยอะ เยอะไป ใส่น้ำมันหอยเพิ่มดีกว่า อ่ะโอเค น่าจะเพียงพอแล้วแหละ มาเราผัดกันเลยดีกว่า เวลาเราผัดกระทะมันต้องร้อนนะ แล้วเราใส่น้ำมันถั่วเหลืองไปนิดหน่อย ถ้าเราใส่เยอะเกินไปอ่ะ มันมันก็จะเยอะเกินไป เพราะว่ามันจะมีมันที่ออกจากตัวไก่อยู่แล้ว เป็นเมนูที่แบบผมชอบมาก บางที่เขาก็ไม่ใส่น้ำมันงานะ แต่ผมมองว่าน้ำมันงามันจะช่วยทำให้หอมมากขึ้น ปึ๊บ ผมต้องการให้สีไก่มันสวยนะฮะ ผมก็เลยแบบเอาไก่มาเซียปิดรูขุมขนมันก่อน แล้วก็ค่อยค่อยปรุงทีหลัง ชอบให้แบบเนื้อไก่มันไม่ไหม้ข้างนอกอะไรเงี้ย มันหอม
ตอนนี้ไก่เราก็ใกล้ได้แล้วเราจะเอาไก่พักไว้ก่อนระหว่างนี้เราจะเอากระดูกไก่ออกเดี๋ยวผมก็จะใส่เนื้อไก่ที่เราหั่น เสร็จปุ๊บผมจะใส่เห็ดเข็มทองไปด้วยเลยแล้วก็ใบมะกรูดครึ่งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งใส่ตอนสุดท้าย ครับปล่อยไปก่อน ระหว่างนี้นะน้ำมันในกระทะเรามันเยอะมากเราเทออกให้มันเหลืออยู่เล็กน้อยเราจะเอาที่เราผัดเมื่อกี้กลับลงไปผัด เราจะผัด น้ำปลาเล็กน้อย ซอสปรุงรส แล้วผมก็จะใส่พริกไทยเพิ่มอยากให้มันมีกลิ่นแบบเป็นพริกไทยเยอะๆ
ต้องใส่กะปิด้วยหรือเปล่า
ใช่แล้ว อ้าวลืมขอบคุณมากที่เตือนงั้นเอากลับไปก่อนล่าสุดเราลืมใส่กะปินะครับตายแล้วคิดว่าเมื่อกี้เรายังไม่ได้ผัดอันนี้นะเราใส่กะปิไปก่อนกะปิผัดกับน้ำมัน
เอาใหม่
กะปิโดนความร้อนมันก็จะไม่เหม็นมากใส่น้ำไปนิดหน่อยเพื่อให้กะปิมันละลาย โอ้โหกลิ่นมะนาวหอมชื่นใจ โอเคผมใส่น้ำผึ้งไป นิดหน่อยนะ ผัดต่อ อ่ะคลุกเคล้า แล้วก็ชิม อือหือค่อนข้างไปในทางเค็ม อ่ะหน่อยนึงเติมน้ำผึ้งหน่อยเพราะว่ามันเค็มไปนิดนึงมีความหอมอ่ะชิมใหม่เมื่อกี้เราเราแก้ในการเติมน้ำแล้วก็น้ำผึ้ง อืม ดีขึ้นเยอะเราจะตักอันนี้ลงไปก่อน ต้มยำเราก็ได้ที่แล้วก่อนใส่มะนาวเราปรุงอย่างอื่นให้เสร็จต้มยำก็จะประกอบด้วยรสชาติเค็มเปรี้ยวเผ็ดแล้วก็หวานตามมาสุดท้ายจากน้ำซุปที่เราทำจะชิมก่อนหนึ่งที อืมร้อนเพิ่มเค็มนิดหน่อย จักจักจักอ่ะผมใส่ใบมะกรูดไปนิดหน่อยแล้วก็ผักแพรวกับผักชีใบเลื่อยผมจะใส่แค่โรยตอนสุดท้ายแล้วก็สิ่งที่สำคัญเป็นเทคนิคในการทำต้มยำก็คือต้องบีบมะนาวตอนที่เราปิดไฟแล้วเพราะว่ามะนาวมันเปรี้ยวจากกรดซีตริกเนาะจะมีรสขมเมื่อโดนความร้อนเพราะงั้นเราก็จะบีบมะนาวไปตอนสุดท้ายที่เราปิดไฟค่อยๆปรุงค่อยๆชิมไม่ต้องรีบ
Okay.
ลืมเป่าตอนนี้
ก็คือ
ไม่สามารถรับรสอะไรได้แล้ว
ลวกลิ้นไปแล้วเรียบร้อย
จริงแล้วอ่ะเราอย่าไปยึดติดกับสูตรเราต้องทำอาหารเริ่มต้นจากความเข้าใจ แล้วเดี๋ยวผมจะหั่นผักชีเขาเรียกว่าผักชีใบเลื่อยหรือไม่ก็ผักชีฝรั่งผมจะใส่ผักแพรวไปด้วยบางที่เขาก็เรียกผักไผ่เอาไว้กินกับแหนมเนือง โอเค โรยผัก ระวังใส่น้ำเยอะเกินมองไม่เห็นอะไรเลยผักออกอีก อืมปู มันจะขุ่นนิดนึงเพราะว่าเราใส่กะปิไปด้วยมันจะไม่ได้เป็นต้มยำน้ำใสขนาดนั้นผักโรย ชึบ อ๋อปวดหลัง โอเคเดี๋ยวจะยกไปกินตรงนู้นแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไง
อ่ะเสร็จเรียบร้อย พี่ว่าโอเคนะได้เลยอันนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาจัดจานดูนะครับว่าหน้าตาออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะเรามาชิมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับข้าวสวยร้อนๆอืม สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำอาหารก็คือต้องกินตอนร้อนๆครับอร่อยมากว่าไงลูก เราลองมากินแกงกันดีกว่าแกงเนี่ยผมจะกรองเอาพวกแบบสมุนไพรต่างๆออกให้หมดนะครับแล้วก็เหลือแต่น้ำเขาแล้วก็ผมก็จะใส่แบบใบโหระพาแล้วก็หอมแดงลงไปนะครับ อืมอร่อยกว่านางอันเนี้ยมันดูจืดๆแต่มันดูแบบมันดูจืดแบบมีอะไรอ่ะมันไม่ได้แบบว่าอื้อหืออร่อยแบบเข้มข้นขนาดนั้นอ่ะคือมัน light ๆแต่แบบผมรู้สึกว่าสดชื่นดีเพราะว่ามันมีแบบกลิ่นของสมุนไพรต่างๆของไทยบ้านเรานะครับพอแล้วครับสำหรับความอร่อยที่ใส่ลงไปในแกงซึ่งเป็นครั้งแรกที่ทำนะฮะมันก็จะมีกลิ่นกะปินิดนึงแต่มันก็จะมีความสดชื่นความ light ที่เราแบบเอาน้ำไปต้มกับกระดูกอะไรอย่างเงี้ยครับยังไงก็สามารถไปทำทานกันที่บ้านได้นะครับสำหรับช่วง Stay at home นะฮะอยู่บ้านนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจที่ทีมงานส่งมาให้นะครับไก่กับกะปินะฮะก็ไปดูเชฟปาร์คด้วยนะฮะว่าเชฟปาร์คเนี่ยเขาทำอะไรแล้วจะอร่อยแค่ไหนจะสู้ผมได้ไหมนะครับ
เราก็มาถึงขั้นตอนในการชิมแต่จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าฝ้ายเป็นคนไม่กินกะปิเลยแค่ได้กินไอ้น้ำปลาหวานอะไรเงี้ยก็ก็กินไม่ได้แล้วเธอจะเป็นหนูทดลองในการกินก่อนว่าเธอสามารถกินได้ไหมแล้วรสชาติเป็นยังไง
อร่อยค่ะไม่มีกลิ่นกะปิเลย
ข้าวนี้เต็มสิบให้กี่คะแนนครับ
ให้เก้าไก่ไม่ค่อยกรอบ
โอ้โหมันถ่ายนานเขาพยายามแล้วกินต้มยำลองชิมต้มยำ อ๋อ เป่าให้เป่าให้โอ้โห มองเราในแง่ลบตลอดเลย
อร่อยค่ะข้าวเหมือนต้มยำไม่ใส่กะปิไม่มีกลิ่นกะปิใดๆ
อืมก็ปลายปลายมีหน่อยหน่อยแต่จริงกลิ่นกะปิน่าจะไปกับหม้อ <laughs> ที่แตกไปเมื่อกี้แล้วเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จลุล่วงฝ้ายสามารถกินได้แบบใส่กะปิยังไงก็อยากให้ทุกคนดูแล้วก็เอาไปทำตามได้ง่ายๆนะครับเอาไปดัดแปลงแบบที่ตัวเองชอบก็อยากให้ทำอะไรหรือว่าอยากให้ทำเมนูแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับส่วนวันนี้ผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับบ๊ายบาย
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องทำไม๊ธันด้วยนะครับแล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม